ครับ สวัสดี พ่อใหญ่แม่ใหญ่ พ่อปู่แม่ย่าพ่อลุงแม่ป้าอาวอาน้าบ่าว ผู้แสกผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้วนะครับ มื้อนี้มื้อสันวันดีนะครับฤกษ์งามยามดี บ่าวพินแคน ขอโอกาสพี่โอกาสน้องนะครับมา รีวิว ผลิตภัณฑ์นะครับที่ ถือว่าจะเป็นการเปิดฤดูกาลใหม่นะครับของ ข้าวนะครับในเครือข่ายของวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์พนมไพร โดยตัวบ่าวพินแคนเองนะครับมื้อนี้ขออนุญาต มานำเสนอ รีวิว ผลิตภัณฑ์สินค้า ข้าวในฤดูกาลผลิตนะครับ 2563/64 ภายใต้แบรนด์ของ ข้าว กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์พนมไพร ข้าวอินทรีย์พนมไพรนะครับ อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ภายใต้ GI เขตการผลิตทุ่งกุลาร้องไห้นะครับในเขตพื้นที่ของอำเภอพนมไพร มื้อนี้ บ่าวขออนุญาตมารีวิวนะครับผลิตภัณฑ์ข้าวที่จะ เปิดโตในปีนี้นะครับตัวแรกเลยนะครับนะ ตัวแรกเป็นผลิตภัณฑ์ข้าวกล้อง นะครับข้าวกล้องหอมมะลิ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของ ในนามของ ข้าวอินทรีย์พนมไพรนะครับ คุณสมบัติข้าวกล้อง ก็เป็นข้าวที่มี คุณค่าทางโภชนาการสูงนะครับ มีกากใยอาหาร นะครับมีกากใยอาหารหลาย เป็นข้าวที่บ่ผ่านการขัดสีนะครับเป็นข้าวกล้องนะครับ คุณสมบัติเฮ็ดให้มีความกระฉับกระเฉงนะครับช่วยเฮ็ดให้สมองตื่นตัวอยู่ตลอดเวลานะครับสำหรับข้าวกล้อง นะครับ ตัวแรกนะครับพิเศษสุดนะครับกระบวนการผลิตก็คือในรูปแบบของ ข้าวอินทรีย์พนมไพรนะครับ ตัวต่อมานะครับ ข้าว มะลิแดงนะครับข้าวมะลิแดง ข้าวมะลิแดงนะครับเป็นสายพันธุ์ที่หายากนะครับเป็นสายพันธุ์ที่หายาก ก็คือสมาชิกได้มานะครับการรักษาสายพันธุ์ไว้ในพื้นที่การผลิตของอำเภอพนมไพรเองนะครับ คุณสมบัติข้าวมะลิแดงกับ มีคุณค่าทางโภชนาการสูงคือกันนะครับคล้ายๆข้าวมะลิแต่ว่า จะแตกต่างไปจากข้าวหอม มะลิทั่วไปนะครับก็คือ เป็นสายพันธุ์ที่ค่อนข้างหายากและก็ มีคุณสมบัติพิเศษนะครับตัวนี้คือ สายพันธุ์ของข้าวหอมมะลิแดงนะครับ ที่พี่น้องสมาชิกได้ผลิตอยู่นะครับ ตัวต่อมานะครับ พิเศษสุดๆนะครับ ตัวนี้คือ ข้าว ไรซ์เบอร์รี่ นะครับข้าวไรซ์เบอร์รี่ ไรซ์เบอร์รี่ตัวนี้ นะครับคุณสมบัติผู้ที่ ชื่นชอบ ทานข้าวที่เป็นในรูปแบบของข้าวเพื่อสุขภาพจะหูคุณสมบัติของ ไรซ์เบอร์รี่ตัวนี้นะครับจะมี สารต้านอนุมูลอิสระนะครับลดไขมันลดคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์ เฮ็ดให้ กระฉับกระเฉง นะครับมันหลายอย่างเนาะ บอกไปหลายอย่าง มันจำบ่ได้นะครับคุณสมบัติแต่ว่า ก็คือประโยชน์มันหลายนะครับประโยชน์หลายของข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ นี่คือตัวที่3นะครับผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเนาะ ตัวต่อมานะครับเป็นข้าว เหนียว หอมสกลนะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับออกจากแปลงนาของบ่าวเองนะครับ แปลงนาของ บ่าวพินแคนนะครับ เป็นข้าวสายพันธุ์ข้าวเหนียวหอมสกลนะครับแต่ว่าผลิตอยู่ในพื้นที่ของอำเภอพนมไพรนะครับ คุณสมบัติเป็นข้าวเหนียวนะครับ อายุสั้นนะครับบ่ถึง4เดือนแต่ว่า มีความหวานมีความเหนียวนะครับแต่ว่า เฮ็ดไว้ สำหรับบริโภคแล้วก็จำหน่ายสายพันธุ์ให้พี่น้องที่สนใจ นะครับนี่คือข้าว เหนียวหอมสกลภายใต้แบรนด์ของข้าวอินทรีย์พนมไพรนะครับ ตัวต่อมานะครับ ตัวสุดท้ายนะครับที่อยากจะนำเสนอคือ ข้าวกำ ข้าวกำข้าวกำข้าวกำลืมผัวนะครับข้าวกำลืมผัวก็คือ เป็นข้าวเหนียว ดำบ้านเฮาเนี่ยเนาะนะครับเป็นข้าวเหนียวอายุสั้นนะครับ คุณสมบัติเรื่องของ สารสีดำเพิ่นก็จะมี คุณสมบัติ พิเศษนะครับ เป็นข้าวกินแซ่บ กินแล้ว กินไปกินมาจนลืมผัวกินข้าวนะครับเขาเลยเอิ่นฉายาว่าข้าวลืมผัวนะครับ อันนี้คือ ผลิตภัณฑ์ภายใต้การผลิตของสมาชิกกลุ่ม วิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์พนมไพรนะครับ ก็คือมื้อนี้นะครับบ่าวได้มานำเสนอผลิตภัณฑ์นะครับให้พี่น้องผู้ที่สนใจนะครับสำหรับราคานะครับราคา ข้าวกล้องมะลินะครับเขาขายอยู่ที่ ในพื้นที่กิโลกรัมละ70 บาทนะครับ70 บาท แต่ว่านอกพื้นที่ก็จะคิดค่าขนส่งตามระยะทางนะครับนะ เป็นข้าวอินทรีย์นะครับ ข้าว มะลิแดงนะครับมะลิแดงข้าวหอมมะลิแดงก็เช่นกันครับกิโลกรัมละ70 บาทนะครับ สำหรับข้าวหอมมะลิแดงนะครับ ไรซ์เบอร์รี่ ไรซ์เบอร์รี่ 90 บาท อันนี้ 90 บาทนะครับสำหรับพื้นที่ในเขตอำเภอพนมไพรและก็ใกล้เคียงที่สามารถส่งได้นะครับ 90 บาทนะครับ ข้าวเหนียวหอมสกล หอมสกลนี่บ่าวเปิดตัวอยู่ที่ 50 บาทครับ ข้าวใหม่นะครับ ข้าวเหนียวหอมสกลนะครับ สำหรับเมล็ดพันธุ์ก็ยังมีอยู่นะครับ พี่น้องที่สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ข้าวก่ำนะครับ เช่นกันครับ 60 บาทครับ ข้าวก่ำนะครับ ข้าวก่ำสายพันธุ์ข้าวก่ำข้าวเหนียวนะครับ อันนี้คือผลิตภัณฑ์ของสมาชิกในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์พนมไพรนะครับ สำหรับพี่น้องที่ต้องการสนับสนุนนะครับ ให้กำลังใจกับพี่น้องเกษตรกรในเขตอำเภอพนมไพร อยากจะสนับสนุนเกษตรกรผู้ผลิตข้าวโดยตรงนะครับ ให้กำลังแรงใจพี่น้องชาวไร่ชาวนานะครับ ซึ่งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์พนมไพรโดยบ่าวพินแคนนะครับก็ได้มีโอกาสเข้าไปขับเคลื่อนกิจกรรมในจุดๆนี้นะครับ พี่น้องที่อยากจะให้กำลังแรงใจอย่าลืมนะครับ ในเรื่องของข้าวนะครับ อินทรีย์พนมไพรนะครับ ติดต่อมาใต้โพสต์นี้ก็ได้ หรือว่าจะเข้าไปสอบถามอยู่ที่ที่ทำการกลุ่มนะครับ อยู่ที่บ้านเกษตรสมบูรณ์ ตำบลพนมไพรนะครับ อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด หรือว่าจะเป็นในนามของสมาชิกที่อยู่กระจายอยู่รอบๆในเขตอำเภอพนมไพรนะครับก็ยังมุ่งมั่นตั้งใจผลิตอาหารผลิตข้าวปลอดภัยให้กับคนในชุมชนนะครับ ให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ หรือว่าจะเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับสำหรับมื้อนี้บ่าวพินแคนเองนะครับก็มีโอกาสมาฝากผลิตภัณฑ์ของกลุ่มและก็ผลิตภัณฑ์ของตัวเองนะครับ ในนามของแบรนด์ข้าวอินทรีย์พนมไพรให้กับพี่น้องนะครับได้รับชมนะครับสำหรับสนใจนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมให้การสนับสนุน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ หรือว่าคอมเมนต์ใต้โพสต์นะครับ เพื่อที่เราจะได้นำคำคอมเมนต์หรือว่าคำแนะนำไปปรับปรุงแก้ไขให้ดียิ่งขึ้น หรือว่าจะอยากจะสนับสนุนนะครับ พี่น้องเกษตรกรซึ่งเป็นกระดูกสันหลังของชาติก็อย่าลืมนะครับให้การสนับสนุนข้าวอินทรีย์พนมไพรในนามของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์พนมไพรนะครับสำหรับมื้อนี้ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามนะครับสำหรับการนั่งฟังนะครับ อย่าลืมนะครับให้กำลังใจเกษตรกรให้กำลังใจพี่น้องชาวไร่ชาวนาอย่าลืมอุดหนุนข้าวและผลิตภัณฑ์ข้าวอินทรีย์ของคนพนมไพรนะครับสำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ